ค่ะสวัสดีนะคะ มาเจอกันนะช่องอาแม่แตงโมน้องแหลมทองนะคะ วันนี้ก็อานะคะรถไถก็มาบุกเบิกนะคะอ่าที่ปลูกหญ้านะคะ ให้แม่แตงโมนะคะ กับอาละน้อยแหลมทองแล้วนะคะอ่าวันนี้นะคะแม่พาก็ได้รถไถมาสองคันนะคะ อ่าเพื่อจะได้เสร็จเร็วๆนะคะ เอวันนี้ก็น่าจะเสร็จนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะแม่ผาก็จะได้นะคะ เอาพันธุ์หญ้านะคะ มาลงปลูกให้แม่แตงโมนะคะ กับอาละน้อยนะคะ อ่าแปลงหญ้านะคะที่อ่าโครงการนะคะเขาแบ่งให้นะคะ ก็อ่าได้ครอบครัวละหนึ่งไร่นะคะ เออวันนี้ก็นะคะ อ่าลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรถไถก็มานะคะมาปรับพื้นที่นะคะ ให้อ่าพ่อคอนแม่คอนนะแม่แตงโมแล้วนะคะ วันนี้นะก็รถมาสองคันเลยนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆนะคะ ก็เจ้าของรถก็บอกว่านะคะ น่าจะครึ่งวันนะคะ ถึงจะเสร็จนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ผาก็จะได้นะคะ เอาพันหญ้านะคะมาลงปลูกนะคะ ให้แม่โมกับอาละน้อยของเรานะคะ อ่าก็ค่อนข้างนะค่อนข้างจะรกเลยนะคะ เออนะคะก็เขตนะเขตพื้นที่นะของอ่าแม่แตงโมของเรานะคะ ก็ค่อนข้างรกมากๆเลยนะคะ มีแต่โอต้นไม้นะคะ ใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะก็ปรับพื้นที่นะคะ ปรับพื้นที่นะคะ แล้วก็ อ่ายกล่องนะคะ ยกล่องเสร็จก็อาจจะได้นะคะ เอาพันหญ้ามาลงแล้วนะคะ อ่ารถไถสองคันนะคะ จะได้เสร็จเร็วๆนะคะ เพราะว่าฝนก็อ่าตกด้วยนะคะ จะได้ปลูกหญ้าให้ทันฝนนะคะ เดี๋ยวเจอแล้งอีกก็กลัวหญ้านะไม่ขึ้นนะคะ นี่นะคะก็ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณโครงการนะคะ ที่โอยแบ่งนะคะ แบ่งพื้นที่นะคะ ให้อาชาวช้างที่ตกงานนะคะ ให้มีแปลงหญ้านะคะ ให้มีแปลงหญ้าอ่าเพื่อจะให้มี ให้ให้ช้างนะคะมีหญ้ากินนะคะ เออก็จะแบ่งให้นะคะ เฉพาะนะคะช้างที่ตกงานนะคะ อ่าสำหรับแม่แตงโมของเรานะก็ตกงานนะคะมาจากพัทยานะคะ รถไถหลายคันเลยนะคะ แต่ว่าอ่าส่วนของแม่พานะคะก็โอ้แม่พานะคะก็เอารถไถสองคันเลยนะคะจะได้เสร็จเร็วๆนะคะ นี่นะคะก็โอ้อยู่ไกลเลยนะคะสวนหญ้านะคะที่แบ่งให้นะคะก็โอ้จากนะคะจากหมู่บ้านแม่พามานะคะก็โอ้หลายกิโลเลยนะคะก็ค่อนข้างจะไกลมากๆเลยนะคะ ก็ค่อนข้างรกนะคะค่อนข้างจะรกมากๆเลยค่ะมีแต่ตอไม้นะคะ ไอ้ตอไม้ก็เยอะมากๆเลยนะคะ เตรียมความพร้อมนะคะ <laughs> เตรียมความพร้อมนะคะเพื่อแปลงหญ้านะคะของแม่แตงโมนะคะกับอาละน้อยแหลมทองนะคะ เอก็นะคะก็ยังโชคดีนะคะชาวช้างตกงานนะคะที่โอโครงการนะคะก็แบ่งนะคะแบ่งที่ให้ก็อ่าครอบครัวละหนึ่งไร่นะคะ เอก็ยังช่วยบรรเทานะคะความ อ่าความลำบากนะของชาวช้างนะที่ตกงานได้นะคะหนึ่งไร่ก็มีค่านะคะมีค่ามากๆเลยนะคะ เอสำหรับชาวช้างตกงานนะคะอ่าเหมือนนะคะเหมือนครอบครัวแม่พานะคะครอบครัวแม่พาก็อ่าไม่มีไร่ไม่มีนานะคะที่จะปลูกหญ้าให้แม่แตงโมนะคะไอ้นะคะก็ได้นะคะได้จากโครงการนะคะมาหนึ่งไร่นะคะครอบครัวแม่พาก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะอ่าหนึ่งไร่ก็มีความหมายนะคะมีความหมายมากๆเลยนะคะสำหรับอ่าแม่แตงโมนะคะแล้วก็อาละน้อยแหลมทองนะคะ วันนี้นะคะวันนี้ครึ่งวันนะคะวันนี้ครึ่งวันก็น่าจะเสร็จนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ อ่าพ่อพจน์แม่พานะคะก็จะได้นะคะเอาพันหญ้านะคะมาลงหาปลูกนะคะให้แม่แตงโมของเรานะคะ ครอบครัวแม่พาก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ แอนะคะก็ขอบพระคุณนะคะคุณแม่ เอฟ ซี นะคะทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตานะคะป้อนผลไม้หวานๆแม่แตงโมนะคะอ่าคะแนนของแม่ๆนะคะแม่พาก็อ่าเก็บเอาไว้จ่ายนะคะค่ารถไถด้วยนะคะแล้วก็ อ่าเอาไว้ซื้อนะคะพันธุ์หญ้านะคะมาปลูกให้แม่แตงโมด้วยนะคะครอบครัวแม่พาก็ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะคะใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะที่เมตตานะคะแม่แตงโมกับอาละน้อยแหลมทองนะคะมาโดยตลอดนะคะคุณแม่แม่จ๋านะครอบครัวแม่พาก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ แตงทุกน้อง เนี่ยนะคะก็โอ้ยค่อนข้างรกนะคะค่อนข้างรกมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีแต่ตอไม้ใหญ่ๆเลยนะคะ ก็เลยค่อนข้างนะใช้เวลาแบบโอ้นานนะคะใช้เวลานานเลยนะคะ นี่ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะคะท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะคะ ฝนจะตกอีกหรือเปล่านะคะคุณแม่แม่จ๋านะก็ขอภาวนานะคะวันนี้อย่าให้ตกเลยนะคะจะได้ให้นะคะอาพื้นที่นะคะพื้นที่ปลูกหญ้านะคะแม่โมของเราจะได้เสร็จลุล่วงนะคะแม่แม่จ๋า ถ้าว่าฝนตกมานะคะก็โอ้รถก็นะคะจะบุกเบิกให้ไม่ได้นะคะเพราะว่าโอ้กลัวรถติดนะคะยังไงนะก็ขออย่าให้มีฝนตกเลยนะคะ นี่นะพ่อพุธนะคะพ่อพุธก็มาด้วยนะคะพ่อพุธก็มานะคะกับแม่พานะคะ โอ้ย <laughs> นี่นะคะก็จะได้นะคะแม่แม่จ๋านะคะก็ใช้เวลาใช้เวลาแบบโอ้ยนานมากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็โอ้ยนะตอไม้ก็ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เจ็ดนั่นน่ะ
เตเขตในนอตัว
เรื่องในการที่ไปตลับทุกที่เราได้เลย
ดีคันไอลอบุญกับไอลอเนาะ
เออเออมาคาเลเทียมนอนกะลองกี่ล่ะก็อาจารย์ที่ล่ะ อันนั้นมันไปชวนล่องล่ะ ไปแล้วอาจารย์เป็นคนได้คิว ไม่ทาน
Tao khi mà năng qua tới lớp anh nói nấy khịt một hai bên này
นะ แต่มันเออบอกพี่นี่ก็มอง เที่ยวกันนอกกัน นอก
เตนเอาเขตในเลยก็บืนเอาแล้วนอๆโหโอ้ยเตนี่นั่นเขตโลเลย เตเขตเอาโลเลย นี่เฮ้ยกลมน้องเฮ้ยยี่นั่นนี่
ลงโลเลย
แล้วก็คิด
ดูดู
คิดไอ
เรื่องเรื่อง
เรื่องเรื่องขี้แล้วก็มุมแหน่โกบนนาบนขี้เฮ้ยขี้
ผมในการที่กูแน่
เออ
นี่เรื่องเรื่องกี่คน
เออเรื่องเรื่องแล้วก็ที่ไอ้สีโบขี้
เออ
เออ
โอเค
เบื่อไหลเลย
เออ
ที่กินตียายเก๋
อันนั้นมีโรคด้วยล่ะ
เออฮะเนาะ เออนะก็โอ้นะคะแม่พาว่านะคะเดี๋ยวอ่ะครึ่งวันนะคะครึ่งวันเดี๋ยวก็อ่าพื้นที่นะคะของแม่พาก็เสร็จนะคะครึ่งวันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะแม่พาจะได้นะคะเอาพันหญ้ามาลงแล้วนะคะจะหาพันหญ้าได้อีกหรือเปล่านะแม่แม่จ๋าเพราะว่าโอ้หนึ่งไร่นะก็ใช้นะคะใช้หญ้าเยอะมากๆเลยนะคะ อ่านะคะแม่พาก็นะคะขอจบคลิปนะคะเพียงแค่นี้นะคะแม่แม่จ๋านะแม่พาก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอ่าเดี๋ยวก็นะคะอ่าฝากนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะก็รอรับชมคลิปต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ